สวัสดีครับ สวัสดีครับแฟนคลับ เอฟ ซี กดติดตาม กด Subscribe กดไลค์กดแชร์ ยายไล่ครับแล้วปล่อยไปเลยเนาะยายไล่นะ
อุ้ยพวงนี้สวยมากเลย
ใจอะไร
เออขอนแก่น
ใจไรได้จ้าที่ขยันทำมาหากินให้ลูก
พวกไรสดป่ะ
เป่า
ฮะ
เป่าสองหมื่นจ้ามืออื่น
เบิร์น
ไล่สดใจไล่มืออื่น
ตายกูตาย
เออ
ไล่แต่แต่เว้นคุณเด้อยายเด้อ
ไล่แต่เจ้าน้อยนี่ล่ะไป
สะสมยอด
ลูกสาวว่าเป่าสองหมื่น
ยายไล่เราหูจักทำมาหากินตัวยายไล่นะ
เอาแม่
ลอตเตอรี่นี่ก็บ่รับบ่นอนเนาะบ่ได้ยังขายอยู่แหม
เอาเพิ่นสิมื้ออื่นเพิ่นเอาส่งมาให้ได้นั่น
เอามาเลยจ้ามาเลยจ้า
คืออะไร
อีหลาส่งงานครับส่งงานบ้านฮักครับ
ร้านคนถ่ายรูปไหม นางคือ นางคือแม่จ่าง
จ้า
คุณอ่ะ
แม่จ้างคือหยัง
ฮะ
หานั่งถ่ายรูปไหม
แม่จ่างคือแม่ค้า
แม่ค่ะจ้า
จ้าจ้า
จ้าแม่ค่ะจ้า
ร้านมือเขาจะเห็นเป่าสองหมื่นพี่น้องเอ้ยลูกสาวบอกตาสั่น
นั่นนะ
นี่ใช่หมดเลยนี่ เป็นไหมบ่นี่ ไม่ใช่ ไม่ได้ถ่ายยัง
เรียบร้อยแล้ว
อันนี้ของเฉพาะวันนี้ใช่ไหมนี่ อันนี้วันไหนนี่
อันนี้เอามาขาย
อันนี้เดิม
เพิ่นมาแลกแล้วบัดนี้แม่หน่อยบ่มีเงินร้อยให้แม่หน่อยก็เลยเอาพวงมาลัยแลก
อ๋อ
เพิ่นมาหาแลกหลาย
เออแม่น
ได้ไรกับมาซื้อเอาเด้อ
พอกันใช่น่ะ
จักบาทจักบาท
อ้าวพอกันใช่น่ะล่ะบ่เอาเงินมาให้เฮ็ด
ก็ต้องเห็นเนาะ ก็คนที่นี่จะอยู่หาร้อยใช่ป่ะไม่มือหนึ่งเอา
มาที่ไหนดีไทย
มืออนพอกันใช้กระเสียดเด้อมืออนน่ะ มืออนพอกันใช้แล้วก็เสียด
ว่าเขาลองกันใช่เฮ็ด
เดี๋ยวก็สิส่งกลับบ้านไม่ได้ส่งกลับบ้าน
มือนี้รับประท่านมือนี้
พอกันใช้มี
เอาให้อีหลาเปลี่ยนเสื้อกันครับพี่น้องครับ เดี๋ยวคลิปต่อครับเดี๋ยว
อ่ะ
ส่งอีหลากลับบ้านครับพี่น้องครับให้เปลี่ยนชุดก่อนครับ
เดินชุดก่อนนะครับ
บิวตี้อยู่ไสล่ะ
เรื่องต้องเลือกของมื้อนี้พี่น้อง
อันนี้มันสิร้อยไปเองบ่หรือจังได
อ่าน้อง
กำลังเลือกของเพิ่นสิเอาอิหยังไปเพิ่นสิหยังไว้พี่น้อง นี่นี่สะออนหลาย
ทำลายดู
ใส่
อืมมันแม่นคนละเด้อ
นั่งอยู่นี่ยืนอยู่นี่ว่าแต่เห็นเขาก็บอก
มัดเอวเอามัดคอ เอามัดคอไป เออเพิ่นเอาดอกไม้ไว้ใส่วะ
หัวรถหกล้อว่างไหมครับแถวนี้ขนของหน่อย
ดอกไม้ เอฟ ซี ให้ป่ะ
ว่าเนี่ยเอาไว้ให้เพิ่น
ให้ได้หน่อยกิน
เอามัดคอไปเลย
ก็ไปเพราะข่อยก็เต็มอยู่นะเอาไว้ให้เขาเจ้ากินด้วยกันจักแจวจักปลาจัก
มักส้มมักแซว มักม่วง
ไอ้ไอ้เอารถเอารถสิบล้อมาใส่พวงมาลัยหน่อยนี่
อะไรนะ ผู้หญิง
เอาไว้ให้เพิ่นแจกกันเลย
อันนี้เอาไปหมดเหรอ พ่อยืมตังค์หน่อยพ่อจะซื้อรถบ้านโอ้ย
พ่ออยู่ไรต้องให้ลายอยู่ไม่ได้ถอยมาอยู่จ้ะ
พ่อ พ่อขาดอีกล้านเจ็ดเนี่ย
โอ๊ย ลดราคาเท่าไหร่ ล้านเจ็ดเก้าสิบ
รถ รถรถล้านเจ็ด ล้านเจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน ขาดอยู่ล้านเจ็ดพ่อมีเก้าหมื่น ยืมลูกสาวตัวเนาะ มีลูกสาวกับสิยืมลูกสาวตัว ดอกไม้กินคนเดี๋ยวไปหาเหรียญมัน
เออ
ไม่เห็นบอกเล่นการ์ตูนหนังการ์ตูนนะ
ลาวดีมีแต่
เออ
หายอะไรนำแต่หลวง
เออ
เรวตา คนด
แต่ว่าเวลาเดินนะระวังนะมัน
ี บ่อยากพบ พ่อ
ที่ตมเยอะนะ
หน้า
ตก
เจ้า ต่อพนาง
วันนี้ก็เจอเนื้อคู่แล้ว
เลี้ยวเบิ่งทางฟังอาย
ก็เจอเนื้อคู่แล้ววันนี้
สร้างอะไร
เจอพี่ออฟ
ยินดีนำเด้อไอ้เด้อ ให้ขอแสดงความยินดีนำ
อุ้งอิงเหรอ
อ๋อ
กีฬา
เหมือน
ตาหัก
เหมือนมาม่าพัทยาเลยเนาะ
แปด
แฟน
ตาหักตาหักขอบคุณค่ะ
อันนั้นเอาไปหมดเลยเหรอ
เราไปทางนี้จะดูดีกว่านะ
พอทีนี้
ไปเลย นกยีซีกแล้วที่สี่นะ
สร้างมาลัย ระวังหัวแล้วพอ
ระวังหัวด้วยเลย
โอ้
เอาสิ
พอชิตะ อิชิตันน่ะตอนแรกคอยได้แบกไอ้นี่ขากลับเจ้าได้แบกว่ะ โอ้
เฮ้ยเฮ้ย
วันนี้ไม่ได้บริษัทไปได้ลำเลย เวลาบ่เห็นทางเลยดิ
ระวัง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 
ยังมานี่ยังมานี่ เดินตามพ่อบี้มาไม่กัดเออถูกต้อง
แต่กระโดดตบเลย
แต่ว่าตกที่สี่ ตกขี้ต้มแล้ว พูดออกมานี่หอมดีว่ะ ไอ้อันนี้ดอกไม้อย่างคืน
ดอกกาลเวก
กระเบกว่ะ หอมดีว่ะ
ดอกกาลเวกอุเบกขา
มันสีแมนบางไหน ขึ้นดอกอย่างว่าหมอนอิง ดอกเอ้ย
บอกอีกแล้วบอกอีกแล้วกอดอีกแล้วกอดอีกแล้ว
แค่ที่สุดหรอ
แดงแดง
ดอกหลายแต่ก็หลาย
บ่ได้เมื่อว่าจะเมื่อจะที่แรกให้หนูไหมลูก คุณหนูยายถ่ายรูปให้หนูหน่อย
พ่อเอกมามาหอยพ่อเอกมาหลังรถ
ขอโทษด้วยค่ะ โอ้มาข้างหน้ามีแบตไหม ย้ายจง ถ่ายด้วย ถ่ายเดียวเลยมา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 เดี๋ยวเลยไม่ต้องมาเสียเวลาเว้น ไอ้พวกมาทางนี้
ตลาดบางบอนสุขสวัสดิ์
บางบอลเหลือไปใส่อีก
ครับ ใช้ผมถ่ายใช่ไหม ได้ครับ
บางบอลไปใส่ก่อนต่อ
ฮะ
บางบอลก็ไปใส่ต่อ
บางบอนแล้วตูพเตมี
ดูบอเตมียุ่น
เอาหนึ่งสองสาม
นางมาบนข้อนั่นบอก
บอขับสนามดอนเมืองคุณไหมสนามบินนะ
โอ้ดอนเมียงเหรอ
อ่าโอเคครับ
ขอบคุณค่ะเดินทางปลอดภัยนะคะ
น่ารักจังเลย
แม่น้องแม่น้องเอ็มเคเด้อ เอ็มเคเด้อสาขาโรบินศรีราชานะลูกนะ
พี่เอ็มเคลงสันสีและขาวนะ เลี้ยงเหรอเลี้ยงแล้วเนาะเลี้ยงแล้วเลี้ยงลูกสาวแล้วน้องมาเด้อ
เลี้ยงตัวนะ ต้องต้องไปหาแม่เด้ ต้องต้องไปหาแม่เด้อ
ครับเดินทางปลอดภัยโลก
พอเนี่ยไปใส่รถพอที่ตาก่อน
เจอกันพรุ่งนี้
แปะแปะแปะกัน รวยรวย รวย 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 เยี่ยก่อน รวย อยู่ไซก่อนอยู่มือนั่นอยู่คนน้องค่ายบ่
แมน
รวยรวยหน่อยไหม รวย พระอยู่โคราชหรือน้องค่ายวะ
โอมเพียงเอียงก็ โอมเพียงงูยิง
อิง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 เพียง เพียง ลูกพี่คอยนอนอย่างเดียวแล้วมัน โทรหาบ่รับจักเถื่อ
ไปบอกลูกพี่เจ้าเนี่ยเด้อ เราบอกว่ายังเราบอกข่อยว่ายัง เสียบี้ ข่อยได้เงินข่อยว่าสิซื้อกางเกงนี่ข่อยเสียได้เงิน
อืม
ลูกพี่ข่อยบอกว่าให้ซื้อครีม บ่บ่แม่นลูกพี่ข่อยว่าสุทิข่อยหน้าดำ
อืม
ลูกพี่ข่อยว่าแต่ข่อย
อืม
ข่อยสิเอาเงินเนี่ยไปซื้อครีม
อืม
ข่อยก็อยากได้กางเกง
อืม
ข่อยเลยว่า
เงิน
ใส่เอวหยัง
เงินเป็นหมื่นพุ่น
ใส่สามสี่เอ้าเดี๋ยวข่อยให้กางเกงกันนะจะเอาเอาเงินไปซื้อครีมซะเดี๋ยวลูกพี่เจ้าสิว่าเลยว่า
พบกันคลิปหน้าครับพี่น้องครับพบกันมื้ออื่นเด้อสวัสดีครับ
ลูกพี่ข่อยว่าข่อยหน้าดำมาสั่น
เราไปอยู่เดือนหนึ่งเราบ่ใส่เงินจักบาท
กูอยู่
เรื่องจริง
เรื่องจริง
เราบ่ใส่เงินจักบาทอะไรแกก็ไม่ซื้ออะไรไม่ซื้ออะไรสักอย่าง
อ่า อ่า แต่แกหูหูจักใส่ได้
แอน
เอาครับพี่น้องครับคลิปนี้ฝากไว้สำหรับครับฝากกดติดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์ครับ พรุ่งนี้ เรามีอะไรต้องรุ้นกับไอ้กันชัยนะครับอย่าลืมจะพลาดหนึ่งยังก็ไอ้ หนึ่งยังก็
หนึ่งอะไร
หนึ่งเจ็ดยังก็
โอ้ หนึ่งเจ็ดสาม
เออแค่นั้นเองเอาคลิปนี้ฝากไว้สำหรับครับสวัสดีครับ
ขอบคุณทุกยอดกด Subscribe นะครับ ขอบคุณทุกยอดไลค์และยอดแชร์ กดกระดิ่งติดตามคอนเทนต์ดีๆเรื่องราวดีๆ ทางช่องเสี่ยบี้ ท้ายคลิปครับ มีคลิปดีๆ ครับ นี่นี่เลยครับ คลิปดีๆ ที่จะนำเสนอแฟนคลับ เอฟ ซี อย่างต่อเนื่องครับ ฝากติดตามคลิปดีๆด้วยครับผม โอเคครับ สวัสดีครับ